โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี วิชาสังคมศึกษารหัสวิชาสหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสอนโดยคุณครูกัญชยาบัญชรบุญ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจความหมายของชุมชน และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher โบในวิชาสังคมค่ะ และในคลิปนี้ค่ะ Teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั่นเองค่ะ และในท้ายคลิปนะคะวันนี้นะคะ Teacher ก็เอาใบงานเก็บคะแนน T สอง มาฝากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Teacher จะให้ Teacher เหมียวนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
คนพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาทบทวนเรื่องชุมชนกันนะคะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันในเขตหรือบริเวณที่แน่นอน มีวิถีชีวิตคล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน อยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกันจ้า เรามาดูองค์ประกอบของชุมชนกันนะคะ ชุมชนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มคน สอง ความสนใจร่วมกัน สาม อาณาบริเวณที่อาศัยอยู่ใกล้กัน สี่ การพบปะสังสรรค์มีการพูดคุย เจรจาต่อกัน ห้า ความสัมพันธ์ของสมาชิก ควรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อการพัฒนาชุมชนของเรา หก วัฒนธรรมและประเพณี ควรรักษาไว้ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ เรามาดูสิ่งที่ควรปฏิบัติในชุมชนกันนะคะ ข้อ หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎจราจร ข้อ สอง ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณี ข้อ สาม ช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชน อาทิเช่น การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน การบริจาคสิ่งของช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน การรวมกลุ่มกันเพื่อทำประโยชน์พัฒนาชุมชน รณรงค์ต่อต้านสารเสพติดในชุมชน อุดหนุนสินค้าที่ผลิตขึ้นในชุมชน และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาอันดีงามของชุมชนค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการทบทวนในวันนี้ไปพบกับ Teacher โบต่อเลยค่ะ
ขอขอบคุณ Teacher เหมียวมากเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะอาสาพาเด็กๆไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตนในชุมชนนะคะ และในวันนี้ Teacher ก็เอาใบงานเก็บคะแนนที่สองมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะ เมื่อเด็กๆได้ดูคลิปทบทวนแล้ว Teacher ก็มั่นใจว่าเด็กๆจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ใบงานก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ในภาพจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของชุมชนค่ะ และมีคำถามมาถามเด็กๆสามข้อด้วยกันค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปไปแล้วหรือทำการบ้านส่ง teacher เสมอๆ จะสามารถทำใบงานใบนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ teacher กับ teacher เหมียวขอลาไปก่อนนะคะ จะไปรอตรวจใบงานของเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ